โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x บวก3เมื่อ x น้อยกว่า -1 f(x) เท่ากับ -2x กำลัง3เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ -1 สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของ f บนช่วงตั้งแต่ -4 จนถึง 0 มีค่าเท่าใด หลักในการหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟนะครับ ขั้นแรกก็คือให้น้องหาว่ากราฟนี้ตัดแกน x ที่จุดไหน ซึ่งตัดแกน x นะครับ ค่า y หรือว่า f(x) เนี่ยมีค่าเป็น 0 ค่านี้มีค่าเป็น 0 x ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น -3 นะครับ ซึ่ง -3 เนี่ยมีค่าน้อยกว่า -1 จริงนะครับ แล้วค่านี้เป็น 0 x ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ x ตรงนี้ก็มีค่าเป็น 0 นะครับ 0 ก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ -1 ก็จริงนะครับ งั้นน้องก็จะได้จุดที่กราฟตัดแกน x มาแล้วนะครับ ก็คือจุดที่ x เท่ากับ -3 กับจุดที่ x เท่ากับ 0 ต่อมานะครับ ก็คือให้น้องดูจุดที่กราฟตัดแกน x เนี่ยว่ามันอยู่ระหว่างช่วงที่เราจะหาพื้นที่ไหม ซึ่งน้องจะเห็นว่า -3 เนี่ยมันอยู่ระหว่าง -4 กับ 0 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจุดที่ตัดแกน x นะครับน้อง มันอยู่ในช่วงที่เราจะหาพื้นที่ ให้น้องเอาจุดนั้นเป็นจุดแบ่งช่วงอินทิเกรตนะครับ ต่อมานะครับ น้องเห็นได้ว่า f(x) เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นคนละฟังก์ชัน ที่จุด x เท่ากับ -1 ดังนั้นตรงจุดที่ x เป็น -1 น้องก็ต้องเอามาเป็นจุดที่จะแบ่งช่วงอินทิเกรตด้วยนะครับ น้องจึงแบ่งช่วงอินทิเกรตได้เป็น 3 ช่วง ก็คือช่วง -4 ถึง -3 แล้วก็ช่วง -3 จนถึง -1 แล้วก็ช่วง -1 จนถึง 0 นะครับ น้องจึงได้ว่าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของ f ก็คือ พื้นที่แต่ละช่วงต้องเป็นค่าบวกเสมอนะครับ น้องใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์เลย อินทิเกรตตั้งแต่ -4 จนถึง -3 -4 จนถึง -3 มันน้อยกว่า -1 นะครับ ดังนั้นน้องก็ต้องใช้ฟังก์ชันเป็น x บวก3 dx บวกกับ พื้นที่ช่วงนี้ก็เป็นค่าสมบูรณ์ของอินทิเกรต ตั้งแต่ลบ3จนถึงลบ1ช่วงลบ3ลบ1เนี่ยก็คือน้อยกว่าลบ1นะครับน้องก็ใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือ x บวก3 dx บวกกับ ค่าสมบูรณ์ของ อินทิเกรต ตั้งแต่ช่วงลบ1จนถึง0ซึ่งลบ1ถึง0เนี่ยมันก็มากกว่าหรือเท่ากับลบ1นะครับ ดังนั้นน้องก็ใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือลบ2 x กำลัง3 dx